หมดแล้วค่ะหนึ่งแก้วได้สารสกัดจากกากใยสับปะรดใยอาหารจากสับปะรดช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ว้าว ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยบรรเทาอาการร้อนกระหายน้ำ แก้อาการท้องผูก ขับถ่ายไม่สะดวก ต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่ชรา ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดี ช่วยขับประจำเดือนใยอาหารจากสับปะรดอยู่ในกล่องนี้ค่ะ ไฟเบอร์แม่มด ไฟเบอร์พลัส ไปที่ลิงก์โปรไฟล์ได้ค่ะ สอนฟรีด้วยค่ะ